ธีรศักดิ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่มอนครับ
เป็นยังไงบ้างตลาดปิดบวกมา 6 จุดนะคะวันนี้
ก็เป็นการขึ้นมานะครับ ทดสอบแนวต้านที่ 1,640 นะครับ โดยที่ ด่านนะครับของตัว Set Index นะครับ ในรอบนี้เนี่ยจะมีด่านสำคัญนะครับของเส้นแนวขาลงนะครับอยู่ที่ 1,645 นะครับ ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ เหนือ 1,645 นะครับ ขึ้นไปได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ แต่ว่าดูจากในเรื่องของตัวมูลค่าการซื้อขายวันนี้เนี่ยลดลงนะครับค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ เลยทำให้ด่านที่ 1,645 ถึง 1,650 เนี่ยพรุ่งนี้ถ้าขึ้นไปทดสอบเนี่ยให้ระวัง
ค่ะ
ข่าวครับผม
แต่ต้องระวังเนาะ
ใช่ครับเพราะว่ามันขึ้นแต่ว่าวอลุ่มมันบางครับ
จากวอลุ่ม
ก็เลยทำให้ในแง่ของตัวการเข้าซื้อของคนที่จะรอ follow buy เนี่ยถ้าผ่าน 1650 ได้เนี่ยผมคิดว่าแรงซื้อเนี่ยมันจะกลับเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพของการเบรกแนวโน้มขาลงเนี่ยมันจะแข็งแกร่งมากๆครับผม
ค่ะ โอเคได้ค่ะ
ครับ นี้พอเราดูในตัวของMost Active นะครับ จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยย่อลึกในตัวของ K-Bank นะครับที่ทดสอบ 195 แล้วก็ถอยลงมานะครับในบริเวณแนวรับที่ 192 นะครับผมคิดว่าถ้ายังมีในตัวของ K-Bank เนี่ยยังแนะนำถือต่อนะครับ เพราะว่าภาพของ K-Bank เนี่ยมันมีสัญญาณของการฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ดาวไซด์เนี่ยผมคิดว่า 190 ไม่หลุดนะครับ แล้วก็น่าจะมีภาพของการดีดกลับขึ้นไปนะครับ
โอเค
ตัวของ
K-Bank หนึ่งค่ะ
PTT GC กับตัวของ Top นะครับวันนี้นะครับเป็นภาพของการเกิดสัญญาณฟื้นตัวนะครับในทางเทคนิคนะครับ แล้วก็ในตัวของ GC กับตัวของ Top เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับพรุ่งนี้ให้จับตา 2 ตัวนี้เลยทั้ง GC และ Top ครับถ้าตลาดนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจ่อแนวต้านที่ 1,645 เนี่ยนะครับในหุ้นพลังงานนะครับมันจะมีภาพของการดีดกลับ แล้วถ้าน้ำมันบวกแรงด้วยเนี่ยผมคิดว่าสัญญาณในแง่ของการฟื้นตัวเนี่ยจะกลับมาแข็งแรงมากๆเพราะฉะนั้นตามหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นนะครับแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับอย่างท็อปกับ GC นะครับลุ้นภาพ rebound ในระยะกลางนะครับ gap ก็ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับสำหรับ GC นะครับมีแนวต้านอยู่ที่ 80 แล้วก็ 82 นะครับ
ค่ะ
ท็อป แนวต้านนะครับอยู่ที่ 79 นะครับถึงประมาณสัก 80 นะครับก็ gap ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับภาพของการฟื้นตัวก็ให้ตาม2ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่จะลุ้นในแง่ของการทดสอบแนวต้านนะครับที่ 1,650 ในวันพรุ่งนี้ครับผม
ได้ค่ะ
ครับส่วนหุ้นในภาพรวมนะครับก็ขึ้นมาเรียกว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณในแง่ของการขายเกิดขึ้นนะครับระยะสั้นถ้ามีย่อนะครับมองแนวรับที่ 1,630 นะครับถ้า ถอยกลับลงไปนะครับก็ยังเน้นในแง่ของการถือหุ้นที่มีอยู่นะครับเพราะว่าภาพของการฟื้นตัวในรอบนี้เนี่ยมันทำได้ดีมากๆเลยครับผม
อืม ค่ะ ซีเฟกค่ะ
ครับในตัวของTFEX นะครับซีรีส์ Z นะครับ S50 Z18 นะครับ สร้างฐานที่บริเวณ 1090 นะครับแนะนำลองนะครับในตัวของ TFEX นะครับเพราะว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยต่ำมา1070 1074 แล้วก็ 1080 ที่เบรกขึ้นมาได้เนี่ยเทรนยังเป็นขาขึ้นนะครับแม้ว่าในช่วงสั้นเนี่ยจะทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 ชั่วโมงนะครับที่ 1090 แต่ยังลุ้นครับว่าถ้าเบรกเส้นค่าเฉลี่ย 200 ชั่วโมงไปได้สำหรับซีรีส์ Z เนี่ยจะมีด่านถัดไปที่ 1095 นะครับก็ยังพอมีแกลบอยู่สักประมาณ 5 จุดนะครับให้ลุ้นขึ้นต่อแล้วถ้าเบรก 1095 ได้นี่สัญญาณยิ่งดีมากเลยนะครับในระยะกลางเพราะว่าจะเป็นการเบรกเทรนที่เป็นแนวโน้มขาลงแต่ในเบื้องต้นเนี่ย 1095 ถ้าพรุ่งนี้เห็นแบ่งขายทำกำไรในช่วงสั้นก่อนสำหรับคนที่มีลองครับผม
ค่ะ
แนวรับสำคัญนะครับสำหรับการลองนะครับที่ 1090 หรือ 1088 นะครับการถอยลงมาต่ำกว่า 1082 นะครับ 1082 เป็นจุด stop loss สำหรับการลองในตัวของซีรีส์ Z ครับผม
ค่ะ
ครับส่วนตัวของ call option นะครับก็ เน้นการถือลอง call นะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะว่าภาพของการฟื้นตัวของตัวตลาดเนี่ยยังค่อนข้างดีนะครับอาจจะ สร้างฐานในช่วงสั้นสักระยะประมาณ 2-3 วันนะครับแต่ว่าเรายังรอในเรื่องของประเด็นการประชุมนะครับ G20 นะครับระหว่าง จีนกับสหรัฐนะครับถ้ามีสัญญาณของการเจรจาแล้วก็พูดคุยกันเนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ดีมากแล้วก็ตลาดหุ้นทางฝั่งเอเชียเนี่ยมันมีภาพเป็นบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับหรือว่าฟิลิปปินส์เนี่ยสัญญาณตอนนี้มันดูดีครับเหมือนกับรอในเรื่องของการ confirm ว่าถ้า เจรจาจริงเนี่ยมันพร้อมจะเบรกด่านสำคัญเลยสำหรับตลาดหุ้นทางฝั่งเอเชียอยากให้จับตาดีๆสำหรับสัปดาห์นี้ครับผม
ค่ะทองคำค่ะ
ทองคำนะครับในตัวของ Go Online นะครับ CO นะครับ CO การถอยลึกนะครับเมื่อวานแล้วก็หลุดระดับ 1,220 เหรียญนะครับยังมีลองอยู่แนะนำนะครับว่าการดิดกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ 1127 1128 แนะนำให้ปิดลองนะครับหรือ stop loss นะครับสำหรับการลองเหนือ 1,220 เหรียญนะครับเพราะว่าสัญญาณที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือในตัวของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ กลับขึ้นไปทดสอบไฮเดิมนะครับเลยทำให้ตัวของราคาทองเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับเพราะฉะนั้นภาพของดอลลาร์ยังไม่มีสัญญาณของการอ่อนค่าเนี่ยทองนะครับจะยังถูกกดดันอยู่แล้วก็ยังมีโอกาสลงไปทดสอบบริเวณ 1,210 หรืออาจจะหลุดรับสำคัญลงไปครับผม
ได้ค่ะ
ครับ
1127 cut loss ขา long นะคะ
ใช่ดีดกลับให้ปิดลองนะครับเพื่อถอยออกมาก่อนนะครับเรา ครับผมหลุด
ค่ะ
1,220 เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยครับผม
โอเคได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็ในส่วนของคุณธีรศักดิ์นะคะหมดไปแล้วนะคะต่อไปเป็นของช่วง